สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ นอกเรื่องไปหลายวันอยู่แต่วันนี้จะมาเข้าเรื่องเนาะ กรงแรก กรงนกเขาใหญ่ ใบแรก ของเดือน มิถุนายนนะครับเนาะ เป็นคิวแรกอาจจะเป็นทรงกองแต่ ผมเอาเครือไม้ไปตากแดดอยู่ ก็ตัวนี้มันมีพอใช้ก็ทำชมพู่ก่อนพอชมพู่ก็ไล่กัน ก็เป็นใบที่สอง แต่ชมพู่ลายนี้ ยังคง เป็นทรงชมพู่เนาะแต่จะเพิ่มความพิเศษความสวยงาม จะเพิ่ม ความสูงขึ้น นะครับแล้วก็เพิ่มลายให้ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่ง ก็จะ เอาไว้ ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแต่จะให้ดูตัวนี้ก่อน ใครสั่งก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ ว่าถูกใจหรือเปล่า นะครับ ก็จะมี ตรงนี้ นะครับ อันนี้ขึ้นลายที่บอกว่าถ้าขึ้นลายเสร็จก็จะ มาลงคลิปให้ดูเนาะ นะครับ ชมพู่ มันจะคล้ายๆกับทรงกองแต่ชมพู่มันจะกว้างกว่า ก้นมันจะใหญ่กว่า มันจะโค้ง แล้วก็เรียวขึ้นไปข้างบน นะครับแต่ก่อนมันจะสูง31เซน แต่ตอนนี้ผมเพิ่มมาเป็น36เซน เพิ่มขึ้นมาอีก5เซนเนาะ4เซน ก็เป็นการที่ ตัวนี้ ผมก็จะใส่ เครือไม้ดึง1ซี่ให้เพื่อความแข็งแรง เพื่อเป็นรองประตู นะครับ ข้างบนก็ใส่แป้นเจาะรูเรียบร้อยเนาะ ผมเจาะรูแล้วก็ใส่แป๊บเดียวก็เสร็จเนาะ พอขั้นตอนที่ยากมันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ บนก็เป็นลายเหมือนเดิม เดือนต่อไปเดี๋ยวช่างจะเปลี่ยนลายใหม่นะครับ เป็นลายนี่แหละแต่จะทำเป็นเล็ก ทำเป็นลายคู่ คือ ลายย้อนสอนกันเนาะ ไปซ้ายไปขวาแต่ทำเป็นเล็ก เป็นลึกเป็นตัว V 2ตัว ในช่องนี้เนาะจะไม่ทำตัวเดียว จะทำเป็น4ตัวเฮ้ย2ตัว1ตัว2ตัวเนาะ สลับกัน ก็ ก็คอมเมนต์เนาะถ้าได้ดูก็ ว่าถูกใจไหมสวยไหมเนาะลายชมพูนี่ผมเพิ่มความสูงขึ้น เพราะว่าตัวเก่ามันเตี้ยไปมันดูแล้วมัน เหมือนเก้าอี้อะโต๊ะ มันไม่เหมือนกรงนก <laughs> ก็ ในก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเนาะ ก็ข้างใน อันนี้เป็นไม้ไผ่เนาะ ก็ ทำเป็นลายสวย ใช้ได้ ก็เป็นเครือไม้อย่างดีนะครับมาใส่ให้แข็งแรง หัวก็คือ ดู นะครับ ต่อไปนี้ คือ ฝีมือแล้วก็ประสบการณ์ มันเต็มแล้ว มันเต็มถังแล้ว ก็รอแค่ออกแบบใหม่ให้มันดูแปลกตาแค่นั้นแหละแต่ความสวยงามคือมันเต็มถังแล้ว มีแต่จะสวยขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ ต่อไปก็อุปกรณ์ ที่ตกแต่ง ก็ ที่เหลือมันก็จะมีแต่ซี่นี้เนาะ ที่เอาไว้ใส่ ข้างบนหัวมัน แล้วก็ใส่ลาย นะครับน่าจะเสร็จวันนี้แหละตัวนี้ แล้วก็ ถ้าใส่ ก้นใส่ประตูพวกนี้ ผมก็จะไป รีวิวแล้วก็เอาไปให้ดูข้างนอกนะครับ วิวสวยๆนะครับ อุปกรณ์สำคัญก็ตัวนี้ <coughs> แป้นนี้ผมต้องรอเครื่องกลึงเนาะเครื่องกลึง ตัวใหญ่มันก็ประมาณ 3-4 พัน ก็พอๆกันกับเครื่องที่ผมซื้อมา เมื่อต้นเดือนเนาะ ก็เครื่องจิก เลื่อยฉลุ ไฟฟ้า ซื้อตัวเล็กมาตัวใหญ่ไม่มีปัญญาซื้อหรอก ก็ซื้อเฉพาะเอาที่เรามาใช้งาน พอเหมาะกับ ชิ้นงานของเราเนาะ แต่ถ้าซื้อตัวใหญ่หมด ก็ต้องรอในอนาคตว่าเรา อาจจะพัฒนาหรือว่าเรา จะดีขึ้นไหมก็ไปแบบเล็กๆก่อน ค่อยๆไปอย่าไปแรง ถ้าไปแรงแล้วมันจะปวดหัว อาจจะทำให้เรามันตกลงมาได้ นะครับ กว่าจะปีนขึ้นเหวได้ มันลำบากนะ ก็ดูดีๆว่าไม้ ชิ้น เป็นกิ่งไม้ที่ ก่อนที่เราจะจับเหวขึ้นไปนะ เลือกดูดีๆว่าไม้ตัวไหน มันผุไหม บางคนก็จะเลือกไม้ที่มันก้านกิ่งที่มันใหญ่ แต่ บางคนก็ไม่ดูดีๆนะว่ามันผุ พร้อมที่จะหักในทุกเมื่อ แต่ไม้ที่ ก้านที่มันกิ่งที่มันเล็กๆแต่มันแข็งแรง นั่นแหละ นะครับเปรียบเทียบให้ฟัง ถ้าใช้เครื่องกลึง ผมจะทำกลึงเป็นลายให้เนาะ ทำเป็นลายแล้วก็ เครื่องแกะสลัก ก็ประมาณ 2,000 แล้วก็ เครื่องกลึงก็ 3,000 ก็ตกไป ถ้ารวมเบ็ดเสร็จไปมันก็ประมาณ 6,000 ผมขาดแค่2ตัวนี้ ถ้าได้2ตัวนี้มา คือกรงนกผมจะเต็ม 100% แค่กรงนกผมก็แค่ 90% มันขาดแค่อุปกรณ์ที่มัน แค่ขาด การที่ดีไซน์แล้วก็ออกแบบลวดลาย บางคนอาจจะทำเป็นวงกลม แต่ถ้าผมได้เครื่องมือมา เดี๋ยวผมจะ ทำแล้วก็เอามาให้ดูว่าสวยไหม ผมจะทำแตกต่างจากคนอื่น นะครับ อาจจะทำเป็นลายเลย เป็นรูปนกเป็นรูปเสือเป็นรูปลิง ก่อนที่สั่ง ผมก็จะถามว่าแป้นจะเอารูปอะไรครับเอารูปสิงโต ผมก็จะแกะรูปสิงโตให้ นะครับ จะเอารูปนกผมจะแกะรูปนกให้แต่ผมจะไม่ไปกลึงแบบวงกลมอะไรนั่นนะ มันดูเกะกะแล้วก็ดูมัน หนัก ก็ แป้นประตูเหยียบเนาะ ผมใช้ไม้ประดู่ให้ เป็นลายสวยอย่างนี้นะ นี่แป้น ผมจะไม่ทำหนานะทำบางๆเพื่อลดน้ำหนักให้มันเบากรงนกเนาะ อันนี้ที่ยึดตอกข้างบนเนาะ ยึดซี่ ประตูตัวนี้ จะเป็นเอกลักษณ์ของผมเนาะ ของช่างจะเป็นรูปแบบนี้เลย เป็น หลังคาโชกุน นะครับ แบบนี้ แล้วก็กลอนประตู ผมจะเลือกลายไม้ ที่มันมีสองสีนะ สีแดงกับสีขาวเนาะ มันดูแล้วมันจะเป็นลายสวย นะครับมันจะใช้สามอัน นี่ครับ อันนี้ไม้ประดู่นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งจะเป็นไม้ประดู่หมด ทุกชิ้นในกรงนก ใบนี้นะครับแล้วก็ใบต่อไปในอนาคต คอน ผมจะใช้ นี่มันก็แกนมันนะ แกนต้นมันไม่ใช่ปีกมันนะ ปีกก็ได้ แต่เราเอามาทำ เป็นคอน แล้วมันออกเป็นเนื้อสีขาว สวยมากแล้วก็เป็นลายสวยมาก นี่ครับ อันนี้แกนข้างล่างมัน แกนก้นตรงนี้เนาะ ก็ใส่ตรงนี้ คอนก็ ใส่ลาย ทำเป็นลายเหยียบให้มันนะครับ เป็นสะพานโค้ง ฟังเสียงก็รู้ว่าแข็งแรง เสียงไม้เนาะ ก็โอเคเสร็จเอามาให้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จ ทั้งเต็มใบไม่เกินเที่ยงเนาะผมจะเร่งให้เสร็จ พอเสียเวลามาละ ปกติไม่น่าจะเสร็จวันนี้ แต่ไปธุระ ก็เลย ไม่มีเวลาทำ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ประมาณผมจะไลฟ์สด ทานข้าวเสร็จผมจะลงเลย พอทานข้าวเสร็จก็จะไปสวดมนต์แล้วผมก็จะมาไลฟ์เนาะคุยกัน เพื่อ เพิ่ม ยอดชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเขาตัดจากปีหนึ่งให้เหลือแค่6 เดือนเนาะมันคงจะไม่ทันแต่ผมก็จะทำ เพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับ ก็หวังว่าผมจะได้พังประตู พังกำแพงไปได้เนาะ ขอช่วยสนับสนุนช่างต้อมนะครับเนาะ คนขายสุ่ม Family นะครับ หรือว่า Facebook คนขายสุ่มนะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน มีความสุข ทุกคน นะครับสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ